สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FANTECH Thailand อยู่กับผมฮะเช่นเคยครับ แอดมินโจ F Sonic ในคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมารู้จักกับ KEYBOARD อีกหนึ่งซีรีส์ชื่อของมันก็คือ Fantech MK891 Max Power ในกล่องเนี่ยเปิดออกมาแล้วจะเจออะไรกันบ้าง อย่างแรกตัว KEYBOARD Fantech MK891 Max Power นั่นเอง ถัดมาจะเป็นในส่วนของ Keycap แบบแพ็คซึ่งเราแถมมาให้เนี่ยไม่ใช่แค่ 4-5 ปุ่มนะ เราแถมมาให้แบบเป็นเซตแบบนี้เลย ต่อมาก็จะเป็น Key Puller แล้วก็ Switch Puller เอาไว้ดึง Keycap กับดึงสวิตช์แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์จาก FANTECH แผ่นรองข้อมือหรือว่าฐานรองข้อมือนะฮะ ถ้าหากว่าใช้ก็เสียบเข้าไปได้เลย แต่ถ้าไม่ใช้ก็ถอดออกได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็คู่มือการใช้งานสำหรับคู่มือการใช้งานก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันเก็บคู่มือไว้ดูกันทีหลังด้วยนะครับ อย่าเพิ่งแกะออกมาแล้วทิ้งกันไปก่อน และนี่ทั้งหมดทั้งมวลฮะที่เปิดกล่องออกมาแล้วจะเจอกับเจ้า Fantech MK891 Max Power ครับผมสำหรับดีไซน์ของ Fantech MK891 Max Power ตัวนี้นะฮะด้านหน้าเป็น KEYBOARD แบบ Full Layer แบบ 100% ตำแหน่งขวาบนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นตัว knob เอาไว้สำหรับปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงหรือแม้กระทั่งหยุดเพลงและก็เล่นเพลงได้ด้วย ตัว Keycap ก็จะมีให้เลือกเป็น 2 เฉดสีด้วยกัน เฉดสีที่1เนี่ยตรงกลางก็จะเป็นสีขาว รอบๆ ก็จะเป็นสีเทา โดยที่มี keycap สีเหลืองเนี่ยแถมมาด้วย อีกสีหนึ่งตรงกลางจะเป็นสีเทารอบๆ ก็จะเป็นสีขาว แล้วก็จะมี keycap สีเหลืองแถมเข้ามาด้วยเช่นกันสำหรับใครที่ทำการสั่งซื้อนะฮะก็เช็คสีก่อนว่าเราต้องการสี keycap แบบไหน และนี่คือดีไซน์ฮะจากด้านหน้าของมัน ในส่วนด้านหลังก็สามารถปรับความสูงได้ 1 ระดับ ตัวกันลื่นที่ตัว KEYBOARD มีมาให้ 4 จุดด้วยกัน อีกอย่างหนึ่งตรงนี้ฮะจะเห็นที่มันเป็นร่องๆ ช่องนี้เอาไว้สำหรับเก็บสายสอดและเก็บเข้าไปที่ใต้ตัว KEYBOARD ได้ด้วยเช่นกัน ด้านหลังของฐานรองข้อมือก็จะมีตำแหน่งตัวกันลื่นเนี่ยอีก 5 ตำแหน่ง KEYBOARD ตัวนี้แผง panel ด้านหน้าจะเป็นแบบอลูมิเนียมนั่นเอง ดังนั้นแข็งแรงทนทานแน่นอนครับ ดีไซน์ทั้งหมดโดยรวมแล้ว Max Power สมชื่อจริงๆครับ ในส่วนของสวิตช์ KEYBOARD รุ่นนี้ก็จะมีสวิตช์ให้เลือก 2 แบบ แบบแรกก็คือ Blue Switch ในแบบที่ 2 ก็จะเป็นแบบ Red Switch ฮะ ซึ่ง Blue Switch ก็จะเป็นเสียงแบบ clicky ครับ กดมันๆสะใจกันไปเลยนะฮะ ในส่วนของ Red Switch ใครที่ชอบสวิตช์แบบเร็วๆ เงียบๆ ก็แนะนำให้มาที่ Red Switch ได้เลย ทั้ง 2 เฉดสีของ Fantech MK891 Max Power ก็จะมีสวิตช์ให้เลือก 2 สีเช่นกันนะครับสำหรับ KEYBOARD ตัวนี้เป็น Mechanical Keyboard เราก็จะมีในระบบ All Anti Ghosting มาให้ด้วยเรียกได้ว่ากดได้ทุกปุ่มเลยทีเดียวไม่เบิ้ลแน่นอน แล้วก็ตรงนี้เป็น Windows Lock เอาไว้สำหรับเล่นเกมแล้วก็เผื่อกันพลาดไปกดปุ่ม Windows แล้วจอเด้งตัว Keycap จะมีไฟทะลุได้ทั้งฟอนต์ภาษาอังกฤษแล้วก็ฟอนต์ภาษาไทยเลยฮะ ซึ่ง Keycap ของเราตัวนี้เป็นแบบว่า Double Shot Inkjet ใช้งานกันแบบทนๆ ไม่มีลอกแน่นอนครับ เพราะว่า Double Shot มันลอกไม่ได้นั่นเองนะฮะสำหรับเรื่อง KEYBOARD GAMING ฮะไว้ใจเราได้แน่นอน โดยเฉพาะเฉดสีไฟแบบ mini RGB ที่เป็น layer สามารถปรับโหมดได้ 22 โหมดด้วยกัน เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าว่า 22 โหมดนั้นมีอะไรบ้างครับ ไปกันเลยฮะ นอกจากปรับโหมดไฟได้แล้ว ก็ยังสามารถปรับความสว่างของไฟได้ด้วย โดยการกดปุ่ม FN แล้วก็ลูกศรขึ้นลง หรือว่าจะปรับ speed ของโหมดแต่ละโหมดเนี่ยก็ได้เช่นกัน โดยกดปุ่ม FN แล้วก็ลูกศรซ้ายขวานั่นเองครับ KEYBOARD GAMING ของ FANTECH ต้องมาพร้อมกับโปรแกรมการปรับแต่งหรือตั้งค่า macro ซึ่งตัวหน้าต่างของตัวโปรแกรมเนี่ยค่อนข้างใช้งานได้ง่ายเลยทีเดียวฮะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าหากว่ากดที่แถบเมนูตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าไฟต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่า macro วิธีตั้งค่า macro ง่ายมาก แค่กดเพิ่มตัวชื่อของ macro เข้าไป กดตรงนี้ฮะเพื่อทำการบันทึกปุ่มที่เราต้องการ กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการหยุดแล้วก็นำปุ่ม macro ของเราเนี่ยเข้าไป add ตามปุ่มต่างๆ ที่อยู่บนหน้า KEYBOARD ได้เลย เจ้าตัวโปรแกรมของ Fantech MK891 Max Power เนี่ยใช้งานง่ายมาก ๆ เลยครับ และทั้งหมดทั้งมวลก็คือฟังก์ชันของเจ้าตัว Fantech MK891 Max Power KEYBOARD ตัวนี้มีเฉดสีหรือสีสันที่ค่อนข้างสวยสด งดงามสว่างสวยมาก รวมถึงแผ่นรองข้อมือหรือว่าฐานรองข้อมือป้องกันข้อมือเมื่อย เวลาที่เราใช้งานไปนานๆ รวมถึงตัวช่องเก็บสายทำให้โต๊ะที่ดูรกรุงรังเนี่ยสามารถสวยงามและดูเรียบร้อยขึ้นมาได้เลยทีเดียว และในส่วนที่อัปเกรดเพิ่มเติมนั่นก็คือในปุ่มของ W A S และก็ตัว D ที่เป็นปุ่มที่เราใช้กันบ่อยมากฮะ ดังนั้นเราเลยจัดให้เป็นแบบ Hot Swap 5 pin ใครมีสวิตช์แบบไหนเนี่ยหรือสีอะไรหรือชอบสไตล์ไหนที่กดบ่อยๆเนี่ยก็สามารถนำมาเปลี่ยนกับ KEYBOARD ในซีรีส์นี้ได้เช่นกันนะครับ อุปกรณ์ gaming gear จาก FANTECH Thailand มีรับประกัน 2 ปีเปลี่ยนทันทีไม่มีซ่อมเลยฮะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe FANTECH Thailand ไว้ด้วยสำหรับติดตามข่าวสารของอุปกรณ์ gaming gear จาก FANTECH แบบเจาะลึกครับแล้วสำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันครับ